เราชายชะกันปกปากมาทันทีเฮ้ยยังลุกแล้วก็เต็มที่แม้ไม่มีช้างขี่ได้กับตะกแตน
ตกดึกชนะเปรียวนาพัดถึงยอดรักที่งามวิไลข้าต้องระบายทันใดลุกขึ้นมาสาว
อืมดีนะที่กูรู้ทันไม่งั้นกูเหยียบไปแล้ว นี่ใครบอกให้มึงทำแบบนั้น มันต้องทำแบบนี้ เพื่อความแน่ใจ ชัดชัดเลย
เฮ้ยตอมเฮ้ยตอมตอมอะไรอะ ตอม
ล้ม
เจ็บแล้วเนี่ย
หินบาดอ่ะอ่ะ
เฮ้ยยาย
เฉยเฉย
อ่ะ
ใช้ใช้ผ้าพันคอเฮ้ยพันก่อนเร็ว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 
เร็วเร็วห้ามเลยห้ามเลย
เอาทาอะไรมาเลยสกปรกเออได้ระวังระวังเออพันให้ก่อน
อ้าวโหเต็มที่
ร้อนไหมเนี่ย
ไหวไหมตอม
ไหว
เฮ้ยรอเราด้วยเราเหนื่อยเราหนักพุง
ไม่ต้องไปรอมันหรอกช้าก็ช้าร้อนก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อย
เฮ้ยนายไม่มีน้ำใจเลยเหรอเห็นว่ามันอ้วนเดินช้าน่ะ
แล้วเราไม่ได้กลับค่ายอ่ะ แล้วเราก็ต้องโดนตีดิ
นายเห็นมันเป็นเพื่อนไหมเห็นมันอ้วนๆอย่างนี้มันอาจจะช่วยประโยชน์นายก็ได้นะเว้ย
หน้าอย่างไอ้น็อตไอ้น็อตจะช่วยเราเราได้ มันยังช่วยตัวเองไม่ได้เลย
ถ้านายต้องการความช่วยเหลือพวกเราก็ไม่ช่วยนายเหมือนกัน
คิดว่าเราต้องการความช่วยเหลือจากพวกนายเหรอวะ
ใครไปขอความช่วยเหลือใจอ้วนวะ
พูดไปไปดีกว่า
พัดอาจจะตามพวกนั้นไปไหม
ไม่พวกพวกมันก็ไม่รู้ทางเหมือนกัน
แล้วเราจะปลอดภัยไหมล่ะเผื่อเราหลงทางล่ะ
เพราะเรามี อาวุธ นี่ของนาย
ฮะปืนอัดลม
ใช่เราเตรียมพร้อม นี่ของเราฝากหน่อย
แล้วของเราล่ะ
อยู่ในนี้ นี่
ได้แค่เนี้ย
ได้แค่นี้ก็ดีแล้วเพื่อน
เป็นอะไรเอ้ยมันก็เป็นแค่ความเชื่อเฉยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
อะไรเฮ้ย
เฮ้ยตอม
เออ
จัดเล
ชัดเลย
ย นายว่าไหมอะตอมอ่ะเห็นแก่ตัว
ใช่ทั้งๆที่เป็นหัวหน้าหมู่ ไอ้หมิงก็เหมือนกันชอบว่าแต่เพื่อน
ไอโยก็ว่าเองเหมือนกันนะน็อต
เราว่าเราก็อึดอัดเหมือนกับที่โยมันว่านั่นแหละ
ผมไม่เจออะไรที่ดุร้ายกว่านี้แล้วนะ ผมไม่เจออะไรดุร้ายกว่านี้แล้วเนาะ
อย่างน้อยไม่เจองูแล้วกัน
โอ๊ย
เฮ้ย
ช่วยด้วย
เฮ้ยเสียงใคร
งูกัด
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
งูกัด
งูอะไร
อะไรอ่ะ
ช่วยด้วย
ระวังนะ
มีคนถูกงูกัด
ในเสียงเหมือนคนไหมวะ
ใช่เสียงเหมือนพวกไอ้อะตอมเลย
เราจะไปดูหน่อยไหมล่ะ
ไม่พวกพวกมันเคยทำอะไรกับเราไว้อะทำกับไอ้น็อตไว้ด้วย
เราไปดูมันหน่อยไหมอย่างน้อยมันก็เป็นเพื่อนเรานะ
ป้าป้าป้างั้นรีบไปเถอะเรา เฮ้ยไอโยเป็นอะไร
งูกัด
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นหรือยัง
ยังเลยทำไงดี
เรายืมผ้าพันคอหน่อยสิ
ทำไมเหรอ
เอามารัดขาไม่ให้พิษไปสู่หัวใจ
อ๋อแล้วแล้วนายรู้ได้ไง
ดูในทีวีเอาเก็ตดูดพิษเร็ว
มันจะได้ผลเหรอ
ไม่กลัวพิษ เข้าปากเหรอเฮ้ย
ไม่ต้องกลัวหรอก
เฮ้ยเอานี่เลยเหรอ
นี่เหรอ
เฮ้ยยกไอโยขึ้นก่อนเร็ว
เออเดี๋ยว
ลุกกันลุกกัน
ลุกก่อนลุกก่อนกระเป๋า
นายไม่ช่วยเราทำไม เราก็ว่าพวกนายไปตั้งเยอะนี่หว่า
นายก็เป็นเพื่อนเราเหมือนกัน ไม่เป็นไรเพื่อนเราอภัยให้
แล้วว่าไปแล้วเราขอโทษนายนะน็อตนะเราก็เหมือนกันอ่ะที่ไปว่าเองนะน็อตนะ
ถ้าแบ่งไปแบบนี้อ่ะคง ไม่ดีแน่เลยอาการมันยิ่งทรุดหนักอยู่ จะทำไงอ่ะ
เออใช่ถ้าเราแบกขืนแบกมันไปอย่างเงี้ยเราว่ามันไม่รอดแน่เราจะทำยังไงดี
อืม เออเราก็ทำเปียสนามไงที่คุณจิมมี่เคยสอน
เออใช่ใช่เร็วเร็วเราถอดเข็มขัดกันเร็ว
โอ้ ยกโยกมา
ยกโยกมาเร็ว
ยกโยกมา มา นับหนึ่งสามหนึ่งสองสาม เป็นไรนะโยกนะเป็นไรนะโยกไม่กินหมูกระทะด้วยนะต้องกลับบ้านด้วยนะ
ยกยกช่วยกันเร็ว
มา
คิดคิดไปแล้ววันนี้หากพวกผมยังทะเลาะกันอยู่ วันนี้ผมคงไม่ได้มาเล่าเรื่องราวต่างๆให้ใครฟัง เฮ้ยจะทะเลาะกันไปทำไมคุณว่าไหม มารักกันเถอะครับ